วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดโฉมของน้องโซเฟียนะคะหมอลำอินเตอร์รุ่นจิ๋วลูกครึ่งอังกฤษค่ะแน่นอนค่ะว่าน้องก็เป็นสาวน้อยแห่งเพชรบ้านแพงที่จะมีการจ่อดังตามรอยของพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาติดๆเลยค่ะล่าสุดทางด้านของน้องโซเฟียลูกครึ่งอังกฤษนะคะก็มีการถ่ายรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะขณะที่มีการขึ้นโชว์นะคะเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าส่งกำลังใจนะคะบอกว่าน้องเนี่ยมีแววที่จะจ่อคิวดังตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งแล้วแน่นอนก็ว่าสำหรับหมอลำอินเตอร์รุ่นจิ๋วอย่างน้องโซเฟียนะคะหรือว่าเด็กหญิงโซเฟียมานเมียนค่ะเป็นลูกครึ่งอังกฤษวัยสิบเอ็ดขวบนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่ทางบอสโจเนี่ยเข้าเซ็นเหมือนเซ็นเข้าสังกัดเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาสังกัดค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะแต่ถ้าหากมีเวลาเนี่ยน้องโซเฟียก็จะมีการขึ้นโชว์เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าน้องโซเฟียเองก็ก็คือเหมือนว่าเรียนอยู่ป หกโรงเรียนอนุบาลหนองสตาร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก่อนหน้านี้ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคลิปของน้องเองเนี่ยที่มีการร้องเพลงนะคะน้องโซเฟียร้องเพลงคือคนดูทะลุล้านนะคะกับบทเพลงหอบฝันมาหลังฮานทั้งลูกคอเอ่ยน้ำเสียงสุดพริ้วแล้วก็ ยิ่งมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าความสามารถรวมถึงพรสวรรค์เนี่ยจึงไปเข้าตาบอสโจค่ะซึ่งน้องโซเฟียเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพเหมือนยกมือไหว้นะคะก็เป็นการยกมือไหว้ขอพรบอสโจพร้อมกับมีการเขียนข้อความค่ะบอกว่าความรักเอ่อความศรัทธาคือความรักที่บริสุทธิ์ขอบพระคุณพ่อโจที่ให้โอกาสเด็กน้อยตาดำๆคนนี้รักและเคารพพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพคือผู้มีพระคุณรักเสมอครอบครัวคือเรียกได้ว่าน้องเองก็ไม่ธรรมดาค่ะยังอายุน้อยอยู่เลยความสามารถขนาดนี้แล้วทั้งสวยทั้งเก่งมากๆเลยจริงๆค่ะ